สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนการใช้งาน ระบบบรอดแคสต์แฟนเพจนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เรา เข้ามาที่หน้า Home ก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เข้าโปรแกรมนะครับ ก็คลิกที่ไอคอนโปรแกรมนะครับ ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ติดตั้ง Adverra Tool ตามวิดีโอสอนการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ก็เปิดไอคอนขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเชื่อมต่อกับเฟซก่อนนะครับ ก็คือเข้า facebook dot com นะครับ แล้วก็ ล็อกอินเฟซให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นค่อย เปิด ไอคอนโปรแกรมขึ้นมานะครับ แบบนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมกับชื่อเฟซนะครับ แล้วก็เป็น ไอ ดี แบบนี้นะครับ ในการ broadcast นะครับ เราอย่าเข้าเป็นแอดมินเพจนะครับ เพราะถ้าเราเข้าเป็นแอดมินเพจเนี่ย มันจะกลายเป็นเพจนะครับ ทีนี้พอเวลาโปรแกรมมาเชื่อมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชื่อเพจเห็นไหมครับ เป็น ไอ ดี เพจ ดังนั้นเนี่ย เราจะ broadcast เพจเนี่ยให้เรา เปลี่ยนกลับมาเป็นบุคคลปกติก่อนนะครับเฟซ ปกติก่อนที่ไม่ใช่เพจนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่โปรแกรมนะครับ ไปที่ Facebook Tool นะครับ ไปที่ ส่งข้อความหาลูกค้าใน Inbox นะครับแฟนเพจนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ คุณเชื่อมโยง อ่า Adverra ไม่ใช่เฟซนะครับ ระบบจะไม่ทำงานนะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็น อ่าตัวเฟซส่วนตัวนะครับ เมื่อเป็นเฟซส่วนตัวแล้วเนี่ยให้เรา refresh นะครับ หรือถ้าไม่ refresh เราก็เปิดเข้าไปในหน้านะครับ มันก็จะเป็นวีระแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา เข้ามาที่ Facebook Tool นะครับ แล้วก็กดส่งข้อความนะครับ จากนั้นหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีขั้นตอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทีนี้ วิธีแรกนะครับ ก็คือให้เรากดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดึงกลุ่มเป้าหมายมาก่อนนะครับว่า กลุ่มเป้าหมายที่เราจะดึงเนี่ย คน inbox ที่เราจะส่งเนี่ยเป็นใครอะไรแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกเพจนะครับ เลือกแฟนเพจนะครับ อ่าอย่างผมจะเลือกให้ดูนะครับว่าเป็นเพจนี้นะครับ Test Reply นะครับ ทีนี้โฟลเดอร์นะครับ หมายถึงว่า ใน inbox เนี่ย อ่ามันจะมีโฟลเดอร์นะครับ อย่างเราเข้าหน้า กล่อง inbox ปกติของแฟนเพจนะครับ อันนี้คือหน้าหลักนะครับ ก็จะเรียกว่า in folder inbox นะครับ แต่ถ้าใครไปกดตรง นี้นะครับ ย้ายไปโฟลเดอร์เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์เรียบร้อยนะครับ ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า กับ โฟลเดอร์หลักนะครับ มี สอง อันนะครับโฟลเดอร์ หลักกับ โฟลเดอร์เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในระบบเนี่ยก็คือถ้าเลือกโฟลเดอร์หลักก็คือ inbox นั่นแหละครับ ส่วนถ้าโฟลเดอร์เรียบร้อยก็เป็นโฟลเดอร์ที่เราไปเก็บไว้ในเรียบร้อยนะครับ หรือถ้าใครจะเอาทั้งสองโฟลเดอร์นะครับ ก็เลือกทั้งสองโฟลเดอร์อย่างนี้ได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ผมเลือกโฟลเดอร์หลักนะครับ หรือ inbox นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ย ให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอา อ่า inbox วันที่เท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดวันนี้ สาม วัน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือน สาม เดือน หนึ่ง ปี ห้า ปี สิบ ปีนะครับ หรือกำหนดเองนะครับ แล้วก็สามารถกรอกตรงนี้ได้นะครับ ให้มันเป็น pattern แบบนี้นะครับ ว่าวันเริ่มต้นเท่าไหร่วันสิ้นสุดเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเวลานะครับ ที่ระบบดึงข้อความจาก เวลาที่ข้อความอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าเราจะส่งหาลูกค้าใน inbox เราตอบกลับลูกค้าหรือว่าลูกค้าตอบกลับมาหาเรา หรือลูกค้าส่งข้อความหาเรานะครับ มันจะอัปเดต เวลานั้นหมด หมายถึงเวลาล่าสุดในระหว่าง inbox ของเรากับลูกค้าแค่นั้นเอง แต่ว่าใครจะเป็นคน สุดท้ายเนี่ย อันเนี้ยขึ้นอยู่ กับลูกค้าหรือว่า เพจครับ ก็จะเป็นเวลานั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเวลาของ อ่าลูกค้าทักมาจะเป็นเวลานั้น อย่างนั้นเราเลือกไม่ได้ เพราะ Facebook มันไม่มีให้เราดึงแบบนั้น ดังนั้นเวลาที่อัปเดตเนี่ยคือเป็นเวลาของ ไม่ว่าเราลูกค้าจะทักเรามาหรือเราทักไปหาลูกค้าก็คือเวลา นั้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะดึงแล้วมันก็ตรงนะครับ เพราะว่าลูกค้าทักมาอย่างเดียวเลย แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณส่งบรอดแคสต์ไปหาลูกค้าแล้วเนี่ย แล้วดึงมาอีกทีเนี่ย เวลามันก็อาจจะไม่ตรง เพราะมันอาจจะเป็นเวลาที่อัปเดตที่แฟนเพจส่งไปหา ไม่ใช่ที่ลูกค้าส่งมาหา ประมาณนั้นครับ ส่วนจำนวนให้ดึงเนี่ยเราก็สามารถจำกัดได้ครับว่า อ่าให้ดึงได้กี่คนนะครับ หนึ่งร้อยคน หนึ่งพันคน หนึ่งแสนคน หรือจะมากกว่านี้ เราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ แต่ default เนี่ยจะเป็น หนึ่งแสนคนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดเริ่มดึงข้อมูลแฟนเพจนะครับ หลังจาก กดดึงข้อมูลแฟนเพจแล้วเนี่ยตรงนี้เปลี่ยนไปก็จะไม่มีผลแล้วนะครับ เพราะระบบมันจะเริ่มดึงแล้ว จากนั้นก็ กดตรงนี้นะครับ เอาทั้งหมดแล้วกันนะครับ แล้วก็กดเริ่มนะครับ ระบบก็จะสแกนนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะมีหุ่นยนต์วิ่งอยู่นะครับ ก็รอสแกนนะครับ ในนี้น่าจะมีมาสักสี่ห้าร้อยข้อความนะครับมีมาสามร้อยข้อความนะครับ แบบนี้ ทีนี้พอมีสามร้อยข้อความนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ จะมีดึง Account ไอ ดี มี Export ข้อมูล มีบันทึกข้อมูลที่ใช้บรอดแคสต์นะครับ อ่าแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นการกรองนะครับ สมมุติถ้าเรากรองนะครับ ผมเลือกแท็กนะครับ แท็กเนี่ยมันก็จะดึงมาจากแท็กที่ในเพจนั้นๆนะครับ อย่างผมเลือกติดตามผลนะครับ เลือกได้หลายแท็กนะครับ มันก็หมายถึงว่ามีทั้ง ห้าห้า มีทั้งติดตามผล นะครับ จะมีเท่าไหร่บางอันก็อาจจะเป็น มี ห้าห้า มีแท็กติดตามผลอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันจะ อ่าเรากดคลิกเพื่อกรองเลยนะครับ มันก็จะกรองเห็นไหมครับ มันก็จะเลือกแท็กอันนี้ครับที่ติดตามผลที่สำคัญที่ติดตามผลนะครับ ที่มีห้านะครับ ก็คือตามแท็กที่เราเลือกไว้อย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้เราก็กดกรองหรือ เราจะเอาพวก ทั้งหมดแล้วเราก็มา ติดดาวไม่ติดดาวอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกได้สังเกตว่าตรงนี้มันจะแสดงข้อมูล นะครับ ที่เรา เลือกนะครับ ก็จะมีสถานะ อ่านของแฟนเพจนะครับ อีตรงนี้ก็หมายถึงสถานะติดดาวก่อนนะครับ สถานะติดดาวเนี่ยก็หมายถึงว่า <clears throat> เรา เข้าไป inbox นี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ติดเราติดดาวเนี่ยเรากดเครื่องหมายติดดาวไว้อย่างเงี้ยนะครับ หรือเรา อ่า หรือเรากดดาวตรงนี้นะครับ เครื่องหมายติดตามผลเนี่ย เราก็สามารถมาดึงจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้อ่ะเอาเฉพาะคนติดดาวนะครับ ก็เลือกนะครับ มันก็จะ เอามีแค่นี้นะครับ แต่ถ้าคนไม่ติดดาวนะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมสังเกตข้างบนนี่คือตัวเลขทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกตรงนี้ก็คืออันที่มันกรองมา โอเค ผมเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีอ่านการอ่านของแฟนเพจ หมายถึงว่าอ่าถ้า อ่าแฟนเพจอ่านแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อ่า สามารถกรองได้ ถ้าแฟนเพจยังไม่อ่าน เราก็คลิกกรองได้เหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าข้อความที่ลูกค้าส่งมานะครับ แล้วก็แฟนเพจยังไม่อ่านหรืออ่านแล้วอะไรแบบนี้นะครับ หรือทั้งหมดเนี่ยหมายถึงว่าทั้งสองอย่างครับ ทั้งอ่านและไม่อ่าน ส่วนเพศนี่เราก็เลือกได้ครับว่าจะเอาลูกค้าเพศไหนครับ มีชายมีหญิงนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ อื่นๆเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่ไม่ตั้ง สถานะเพศเข้ามานะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็มากดกรองนะครับ ทีนี้ตรงเปิดสวิตช์นี้นะครับ ก็คือเฉพาะผู้ที่สามารถส่งข้อความได้นะครับ คือตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราเปิดเนี่ยระบบเนี่ยจะช่วยกรองลูกค้าที่เขายืนยันตัวตนอยู่ หรืออะไรประมาณนี้ครับ หรือเฟซเนี้ยไม่มีอยู่ใน อ่า inbox แล้ว เช่นเขาอาจเลิกเล่นเฟซแล้วอะไรพวกนี้ครับ แต่สถานะเช่นเขาบล็อกเรา เราบล็อกเขาหรืออะไรแบบนี้ครับ ก็ยังส่งอยู่แต่มันจะไปขึ้น error ทีหลัง เราจะรู้ว่าส่งไม่ได้ก็เมื่อต่อเมื่อเราไปส่งหาลูกค้าแล้ว แต่ถ้าตรงนี้เราเปิดไว้ก็จะช่วยกรองลูกค้าที่เขาไม่ได้ใช้เฟซแล้วนะครับ ให้ลดลงได้ อ่า อย่างนี้เห็นไหมเหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จาก สามร้อยสิบสี่ ก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการส่งมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องส่งคนที่ อ่า ส่งไม่ได้แน่ๆนะครับ ส่วน reset ก็คือกลับไปเป็นเริ่มต้นใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ดึง ไอ ดี Account เนี่ย เราสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถ copy ไอ ดี เนี่ย เอาไปใช้ได้ เช่น เราจะเอาไปเพิ่มเพื่อน เราจะเอาไปใช้ในฟังก์ชันอื่นๆที่เกี่ยวกับ ไอ ดี อย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หรือในกรณีที่เราไปหน้าบรอดแคสต์นะครับ เราก็เลือก แฟนเพจนะครับ แล้วเราก็มาเลือกใส่ ไอ ดี เองได้นะครับ แล้วก็เอา ไอ ดี ตรงนี้มาวางได้ เดี๋ยวผมจะมาสอนตรงนี้อีกทีนะครับ แต่ว่าจะสอนการดึงข้อมูลตรงนี้ก่อน โอเค ทีนี้บางทีคนดึงมาเนี่ย บางทีเนี่ย มันอาจจะขึ้น Error นะครับ ว่าไม่สามารถดึงได้หรือดึงได้บางส่วนนะครับ นั่นเพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางเพจเนี่ย เวลา Facebook มันดึงมาเนี่ย พอดึงมาเนี่ย มันอาจจะเหมือนเราเลื่อน scroll bar ครับ พอเราดึงมาเนี่ย มันก็อาจจะค้าง แล้วมันก็ดึงไม่ได้ ระบบก็เลยจะดึงเฉพาะข้อมูลส่วนที่ได้เนี่ยมาแสดงนะครับ แล้วก็ อ่า อีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยค่อยมาลองดึงใหม่นะครับ ก็อาจจะดึงได้หมดเลย มัน มันแล้วแต่เพจนะครับ ขึ้นอยู่กับเพจ แต่ส่วนใหญ่ก็จะดึงได้ หมดใน Inbox นะครับ และอย่างหนึ่งเราจะสามารถส่งหาก็คือคนที่อยู่ใน Inbox เนี่ย อ่า เขาจะอยู่ใน Inbox เนี่ยมานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเขาตอบกลับเราเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเราก็สามารถส่งหาเขาได้เรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าทักมาหาผมนะครับ ผมเป็นแอดมินแฟนเพจ และลูกค้าเนี่ย อ่า ผมส่งข้อความไปลูกค้าตอบกลับผมมา อ่า ผมจะเวลาเนี้ยจะนับตั้งแต่ลูกค้าตอบกลับมาล่าสุดเนี่ยไปหนึ่งปี ในหนึ่งปีเนี่ยผมส่งหาลูกค้าได้ อ่า ตลอดเวลา สามร้อยสิบห้า วันเนี่ยผมสามารถส่งหาลูกค้าได้ตลอด ทุกครั้ง แต่เมื่อไรก็ตามที่ มันครบปีแล้ว แล้วเขายังไม่ตอบกลับมาอีก เราก็จะไม่สามารถส่งหาเขาได้แล้วครับ ก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้า ลูกค้าตอบกลับมาอีก มันก็จะเริ่มนับจาก อ่า เวลาล่าสุดที่ลูกค้าตอบกลับมาไปอีกหนึ่งปีที่เราจะส่งหาเขาได้ครับ ดังนั้นเขาจะอยู่มาห้าปีสิบปี แต่เขาตอบกลับเรามาภายในหนึ่งปีอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถส่งหาเขาได้เรื่อยครับ ดังนั้นมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ขึ้นลงลดอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วย อ่า ส่วนตรง search นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ search เฉพาะชื่อบางคนอย่างนี้ก็ได้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันก็จะ อ่า เป็นตัวเลขนะครับ หมายถึงว่าตัวเลขเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เฉพาะอันที่เราพิมพ์หานะครับ คือตรงตารางขึ้นแบบไหน เวลาเราส่ง broadcast ไปหาเขาเนี่ยก็จะขึ้นแบบนั้นเลย ทีนี้ปุ่มนี้นะครับก็คือ Export ข้อมูล เมื่อเรากด Export นะครับ ก็จะเป็น Excel นะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี ไอ ดี เพศนะครับ ข้อมูลต่างๆเหมือนในตารางนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ บันทึกข้อมูลใช้ในการ broadcast นะครับ สมมติผมเลือกข้อมูลตรงนี้นะครับ เอาแค่นี้แล้วผมก็กดบันทึกนะครับอ่ามันจะบันทึกสองรายการนะครับ มันก็จะเก็บไปสามารถไป broadcast ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถเรียงกันได้ สังเกตว่าผมเรียงแล้วสามสิบห้าขึ้นบนนะครับหกสิบห้าลงล่างนะครับ เวลาผมดึง ไอ ดี มาเห็นไหมสามสิบห้าก็จะขึ้นบนหกสิบห้าก็จะลงล่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรากดเรียงแบบไหน ระบบมันก็จะไป broadcast ส่งการเรียงแบบนั้น หรือปกติถ้าเป็นเวลานะครับ ก็จะเลือกตรงนี้นะครับ เวลาแฟนเพจนะครับ ก็สามารถมาเลือกอ่าเวลาก่อนหรือหลังใน inbox ได้เลยนะครับเวลาข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดบันทึกตรงนี้นะครับพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่หน้า broadcast นะครับกลับมาที่หน้า broadcast เรา refresh สักทีนึงก่อนก็ได้ครับ เพื่อให้ข้อมูลที่บันทึกมาเนี่ยมันมานะครับ จากนั้นส่งข้อความนะครับ จากนั้นเลื่อนไปข้างล่างครับ เราเลือกเพจของเรานะครับตะกี้นี้เราดึงเพจอันนี้ใช่ไหมครับ เรากดเลือกเพจนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความนะครับ ที่เราจะ broadcast นะครับ รูปภาพนะครับ ที่เราจะ broadcast นะครับ ให้ดีเนี่ยแอดมินแนะนำว่าส่งเฉพาะข้อความดีกว่า เพราะรูปภาพเนี่ยถ้าเราส่งเยอะๆมากไปนะครับ เช่น สามพัน คนขึ้นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะบล็อกการส่งรูปภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็ไปส่งได้ต่อปกตินะครับตรงนี้นะครับ ข้อมูลที่เราบันทึกจาก broadcast ตรงนี้นะครับ ที่เราบันทึกเนี่ยนะครับสมมติผมเลือกนะครับ บันทึกข้อมูลสามร้อยสิบสี่ คนนะครับ แต่ถ้าเรามาดูตรงนี้เป็นสองคนเนี่ย ให้เรา refresh ใหม่ก็ได้นะครับ กด เอฟ ห้า นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ refresh ครับ แล้วเราก็กลับมาที่ระบบใหม่นะครับ แล้วลองมาเลื่อนดูนะครับอ่าและสังเกตมันต้องเป็นตัวเลขเดียวกับที่เราบันทึกไว้นะครับ นั่นคือข้อมูลล่าสุดแล้ว แล้วก็สามารถเอาข้อมูลเนี้ยมา broadcast ได้ หรือถ้าเราเลือกส่งด้วย ไอ ดี เองเนี่ย เราก็สามารถเอา ไอ ดี ของเพจเราเนี่ยมาใส่ได้นะครับ แต่เราไม่สามารถไปเอา ไอ ดี ของเพจอื่น หรือคนติดตามคนคอมเมนต์อะไรเนี่ยเอามาใส่แล้วส่งได้นะครับ เพราะว่ามันจะ error อยู่แล้ว เพราะเพจไหนก็ตามแต่เราจะส่งได้เฉพาะคนที่อยู่ใน inbox นั้นๆ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ คนที่เขามากดถูกใจเพจ เราจะไม่สามารถส่งได้ครับ เราจะส่งได้เฉพาะคนที่อยู่ใน inbox อย่างเดียว โอเค ปกติพอบันทึกเนี่ยเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ครับ หรือใครจะสแกนใหม่เลยโดยไม่ได้ใช้สแกนจากตรงนี้ แต่ใช้ระบบสแกน ตรงนี้มันก็จะสแกน ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกกองได้นะครับ คล้ายๆกับ อีตัวนี้นะครับ แต่เราจะไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับ แต่เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่ ลูกค้าจะสะดวกนะครับว่าใช้แบบไหน ก็คือใช้ได้สามแบบ สามแบบ ก็คือเลือกใส่ ไอ ดี ส่งเอง เลือกใช้ข้อมูลบรอดแคสต์นะครับ ก็จากที่เรากดบันทึกนะครับ หรือถ้าลูกค้ากดสแกนเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ย มันก็จะเอาที่สแกนไปใส่ในนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะบันทึกจากตรงนี้ หรือว่าเรากดสแกนจากตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้เราเห็นภาพนะครับ ก็ เรามาเลือกมาสแกนก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยบันทึกแล้วก็เอาไปส่งดีกว่านะครับ เพราะบางคนลูกค้าอาจจะคัด บางคนออก บางคนนี้ไม่เอาอะไรแบบนี้ครับ ก็ได้ อ่า จากนั้นเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า การตั้งค่าเวลาการส่งนะครับ ก็คือเลือกนะครับ ปกติจะ หนึ่งถึงสาม วินะครับ แต่ถ้ามีรูปด้วยเนี่ย แนะนำให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าถึงสามสิบ วินะครับ เหมาะกับการส่งรูปนะครับ อ่า ส่วนถ้า ศูนย์จุด ห้า วิเนี่ย ก็แนะนำส่งไม่เกิน สองร้อย คนนะครับ อะไรเงี้ย จะรัวๆเลย นะครับ อ่า แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะครับ แต่ปกติแอดมินจะส่งแต่ข้อความเนี่ย แอดมินก็จะใช้ หนึ่งถึงสาม วินะครับ แล้วก็ตรงพักเนี่ย ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะพักไม่พักอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นรูปอย่างเงี้ย ถ้าเราส่งเร็วเนี่ย ก็เราก็เลือกให้พักบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่า เวลาส่งรูปเนี่ย ถ้าเราส่งรูปเร็วเนี่ย เราก็อาจจะพักทุกๆสี่คน สี่สิบ คนเนี่ย พัก หนึ่งนาทีอะไรเงี้ยครับ ให้ มันมีเวลาหรือสองนาทีขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วแต่เราจะ ตั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ เก็บข้อความในโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราส่งไปแล้วเนี่ย เราจะให้มันเก็บไปในโฟลเดอร์เรียบร้อยไหม ก็หมายถึงเหมือนเราติ๊กตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บ มันก็ย้ายมาอยู่ใน โฟลเดอร์เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ อ่า ไม่พักโพสต์เมื่อมีลิงก์นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าระบบใส่ลิงก์ไว้นะครับ ระบบก็จะแจ้ง เตือนทันทีนะครับ เวลาส่งข้อความว่าระบบจะพักทุกหนึ่งร้อยคนเนี่ย พัก ห้าถึงสิบห้า นาทีเพื่อป้องกันไม่ให้มันโดนบล็อกลิงก์นะครับ แต่ถ้าเรามีลิงก์ไลฟ์สดเนี่ย ลิงก์ไลฟ์สดเนี่ยจะเป็นลิงก์เดียวที่ Facebook จะไม่บล็อกนะครับ แต่ว่าลิงก์อื่นๆนอกจากลิงก์ไลฟ์สดเนี่ยแอดมินก็ไม่ค่อยอยากให้ส่งนะครับ ถ้ามันเกิน สองร้อย คนเนี่ย แต่ถ้าเป็นลิงก์ไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถส่ง ได้เยอะได้ปกตินะครับ ก็เปิดสวิตช์นี้นะครับ มันก็จะไม่พักโพสต์นะครับ มันจะเหมาะกับ อ่าลิงก์ไลฟ์สดนะครับ ลิงก์ไลน์อย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ส่งนะครับ ถ้าส่งก็เป็น ไอ ดี ไลน์แทน หรือรูป คิว อาร์ เงี้ยครับ ไม่ให้ไม่แนะนำให้ส่งนะครับ ถ้าส่งเนี่ยควรจะส่งไม่เกินสองร้อยนะครับ อ่า และตรงนี้นะครับ ส่งตั้งแต่คนที่ถึงคนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่า เช่นเราอาจจะแบ่งหลายๆโคมนะครับ ให้ให้แยกกันส่งอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถ ตั้งค่า ตรงนี้ได้นะครับ แยกกันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นวันที่ส่งข้อความนะครับ ถ้าเราไม่ ตั้งมากกว่าเวลาปัจจุบันนะครับ มันก็จะส่งทันทีนะครับ แต่ถ้าเราตั้งมากกว่าเวลาปัจจุบันนะครับ มันก็จะนับถอยหลัง แล้วก็รอเวลาที่เราตั้งแล้วมันก็จะส่งนะครับ ตรงข้อความนะครับ ถ้าลูกค้าใส่ อะไรที่มันเป็น มีแบบนี้นะครับ เป็นคำที่ Facebook มันต้องห้ามนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนนะครับ ให้เราดูนะครับ กรุณาแก้ไขคำเหล่านี้เห็นไหมครับ ฟรี ให้ก็ลบคำว่าฟรีออกนะครับ แล้วก็ใช้ได้ คือระบบมันจะแจ้งเตือนตลอดนะครับว่า แบบไหน ทีนี้ถ้าเราส่งหลายรูปนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ รูปนะครับ เดี๋ยวมินไปที่รูปให้ดูนะครับ อ่าถ้าเราเลือกหลายรูปแล้วกด Control อ่ากด Control นะครับ ที่คีย์บอร์ดแล้วเราก็กดเลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกได้หลายรูปนะครับ จะกี่รูปก็ได้นะครับ แต่ต้องเข้าใจว่ารูปยิ่งเยอะก็ยิ่งช้านะครับ เพราะต้องใช้เวลาหนึ่งวินาทีต่อรูปนะครับ อ่าถ้าไม่เอาส่งรูปแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วกด cancel ก็ได้ครับ แต่สังเกตมันก็จะไม่มีจำนวนไฟล์แล้วนะครับ โอเค อันนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ อ่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแทนชื่อนะครับ แทนชื่อลูกค้านะครับ แต่ถ้าเราใส่ ไอ ดี เองเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็น อ่าเลขนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันเหมาะกับการไปเลือกแบบ อ่าสำหรับบรอดแคสต์ใช้ข้อมูลสำหรับบรอดแคสต์ที่เราบันทึกมากับตรงนี้นะครับ มันถึงจะขึ้นชื่อ แต่ถ้าเราใส่ ไอ ดี เนี่ย มันจะใส่ name ไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นชื่อนะครับ ก็จะเป็น template นะครับ สามารถเอามาใส่ได้ ลูกค้าจะใส่อีโมจิอะไรก็เอามาใส่ได้นะครับ จากนั้นกดส่งเลยครับ ระบุข้อความ แอดจะไม่ได้ใส่ข้อความนะครับ ลองใส่จุดนะครับ แล้วก็กดส่ง แล้วนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เราเคยส่งไปแล้ว แล้ว เคยส่งไปแล้ว แล้วเราอาจจะปิดหน้าโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราใช้เลือกใช้ข้อมูลเดิมนะครับ แล้วมากดส่งเนี่ย ระบบจะถามก่อนนะครับว่า อ่า <coughs> เราจะส่งต่อหรือเริ่มใหม่นะครับ แล้วระบบจะรายงานครับ เช่นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คุณส่งไปแล้ว ยี่สิบสาม คนนะครับ เหลือที่ยังไม่ส่งอีก สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับ จากทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ คน อ่า ดูตรง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนที่เหลือตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าเรากดเริ่มใหม่ มันก็จะไปเริ่มนับ คนที่หนึ่งใหม่นะครับ เริ่มส่งคนหนึ่งใหม่ แต่ถ้าเรากด yes ส่งเฉพาะคนที่ยังไม่ส่งนะครับ ระบบมันก็จะส่งต่อให้เองอัตโนมัตินะครับ โดยตรงนี้มันก็จะเริ่มต้นที่ให้นะครับ หรือเรามาใส่เลขตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจำลำดับ ลูกค้าไว้นะครับ เราก็มากดส่งได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่ เราส่งอยู่แล้วเราไปปิด ระบบแล้วอยู่เราไปที่หน้านี้เราก็กดบันทึกใหม่อย่างนี้นะครับ ตัวเลขมันตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกัน มันอาจจะส่งซ้ำกันได้ แต่ถ้าเรากลับมาแล้วยังเลือกข้อมูลเดิมมันนี้อยู่ เราก็มากดส่งเงี้ยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาถามเองอัตโนมัตินะครับ อ่าเนี่ยพอแต่ถ้าตรงเนี้ยเรามากดเนี่ยระบบมันจะสแกนใหม่ แล้วมันก็จะส่งคนใหม่เลย แต่ถ้าเราปิดไปหรือเราไปเผลอลืมปิด หรือวันนี้ไม่อยากส่งแล้วจะส่งพรุ่งนี้อีกทีนึง เรามาเปิดใหม่แล้วเรากดเลือกนะครับ แล้วก็ <coughs> มากดส่งระบบมันก็จะถามแบบนี้อ่ะทีนี้ ก็กดเริ่มใหม่นะครับ ให้ดูนะครับ ระบบก็จะเริ่มแต่คนแรกเลยนะครับ แบบนี้ อ่าส่วนถ้า error เนี่ยมันก็จะบอกเหตุผลนะครับ ในวงเล็บว่าเพราะอะไรอย่างเนี้ย เขาปิดรับข้อความหรือไม่อยู่ใน inbox นะครับ เราสามารถกดหยุดชั่วคราว แล้วกด yes แบบนี้นะครับ ระบบก็จะหยุดชั่วคราวนะครับ ซึ่งสามารถมาส่งต่อได้ อ่าสามารถคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงชื่อเขาตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปใน inbox page นะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับว่ามัน ขึ้นแบบนี้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถส่งหาเขาได้อยู่แล้วนะครับ เช่นเราบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเราเนี่ยครับเราจะมันก็จะไม่สามารถส่งได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือแสดงตรงชื่อตรงนี้เฉยนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่เกี่ยวอะไรนะ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันเอาไว้แสดงเป็นรูปของชื่อเฉยๆนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถกด export เอาไว้ได้นะครับ หรือถ้าเราปิดไปเนี่ย แนะนำว่าให้กด export ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อดูรายงานอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปิดไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมาเริ่มใหม่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จากปกติเนี่ย เรามี สามร้อยสิบสี่ คนนะครับ แต่นี้พอมาส่งใหม่เนี่ย มันก็เลยเหลือ อ่า สองร้อย เก้าสิบเอ็ด คนนะครับ พอเรามาส่งต่อจากเดิมนะครับ หาอันใหม่นะครับ อ่าสมมุติ แอดมินออกจากระบบนะครับ อ่าแล้วมากดนะครับอ่าเราส่งไปเห็นไหมครับส่งไปแล้วแปดคนนะครับตอนนี้เหลืออีกสามร้อยหกคนนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็นสามร้อยหกคนตรงนี้นะครับก็คือที่เหลือนั่นเองนะครับระบบก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ